สวัสดีครับทุกท่านสาระเร็ว channel ครับ วันนี้นะครับ เรียกร้องกันมาเหลือเกินกับวิธีการแก้นะครับ นาฬิกาออโต้หรือว่านาฬิกาไขลานนะครับ การแก้พื้นฐานของนาฬิกาเดินช้าเดินเร็วนะ อันนี้นะครับเป็นพื้นฐานนะครับ พื้นฐานจริงๆ อันนาฬิกาเดินช้าเดินเร็วนี่ก็มีหลายปัจจัยนะครับ แต่เราจะมาดูปัจจัยที่เราแก้ได้กันก่อนเลยดีกว่านะรุ่นนี้อันดับแรกนะครับ ให้เรา เปิดฝาหลังออกมานะครับ เปิดฝาหลังออกมาเสร็จนะ เราจะเห็นนะครับ ตรงที่มันดิ้นๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเดือยออกมานะ อันนี้เราไม่ต้องพูดในเชิงช่าง พูดในเชิง การ ทำงานกันเลยดีกว่านะ เราจะเห็นว่าที่เขาดิ้นๆอยู่นี่นะ ตรงนี้นะครับมันจะมีเส้น สายใยนะครับ สายใย สายใยสปริงอยู่ หลักการของเขาก็คือนะ ถ้าเราดันมาเนี่ย ดันตัวนี้เบาๆนะครับ โดยใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ย ระวังนะครับ วางมือนิ่งๆ ใช้แตะ ดันตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่นี้เราไม่ต้องไปแตะเขานะ ก็คือถ้าเราดันไปข้างหน้านะครับ อย่างนี้ ค่อยๆดันนะ ค่อยๆดันนะครับ เขาจะดันได้อยู่ ถ้าเราดันไปอย่างเงี้ย ดันไปข้างหน้าอย่างนี้ นะครับ ก็คือ นาฬิกาเขาจะเดินเร็วขึ้น นี่คือเทคนิค หมายความว่ายังไง ทำไมดันไปแล้วเขาถึงเดินเร็วขึ้น เพราะว่าอันนี้เป็น เปรียบเทียบง่ายๆก็คือเป็นเส้นลวดสปริงเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าเราดันไปตรงนี้เขาจะมีตัวข้อที่ดันสปริงค้ำไว้อยู่ ทำให้ ความยาวของสปริงนี้สั้นลง เมื่อสปริงสั้นลง ง่ายๆก็คือ การดิ้นของไอ้ จักรใยนี่ก็จะดิ้นเร็วขึ้น หลักการง่ายๆครับ ยิ่งสายยาวเท่าไหร่ การดิ้นของจักรใยนี่ก็ ยิ่งยาวก็ยิ่งจะเดินช้านะครับ ยิ่งสั้นก็ยิ่งเดินเร็ว ง่ายๆแค่นี้เองครับ ถ้าเราดันไปตรงนี้ก็คือ ตรงจักรใยของเขาเนี่ย ความสั้นเขาจะกั้นให้ความสั้นของจักรใยนี้สั้นลง เมื่อสั้นลงเขาก็จะเดินเร็วขึ้น เป็นหลักการง่ายๆเลยนะ แต่ถ้านาฬิกาเราต้องการให้มันเดินช้านะ เราก็ดันมาฝั่งนี้นะครับ ดันเข้าไปหาตัวนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะ อย่า ต้องใช้ความนิ่งนะครับ จะใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ หรือใช้ไขควงตัวเล็กๆก็ได้นะ ดันค่อยๆดันนะครับ ค้ำไว้ดีๆ มือนิ่งๆนะครับ ค่อยๆดันนะ เนี่ยดัน นะครับ อันนี้ก็คือ ยิ่งเราดันเข้าไปมากเท่าไหร่เนี่ยก็คือ นาฬิกาเขาจะเดินช้าลง นะครับ ถ้าดันมาข้างหน้านะครับ ก็คือเขาจะเดินเร็วขึ้น อันนี้ไว้คอยแก้ดูนะครับ ในเมื่อจริงๆแล้วในร้านเขาเนี่ยเขาจะมีเครื่องมือวัดนะครับ วัด ความถี่นะ สามารถเช็คได้ว่านาฬิกาเราเดินตรงไม่ตรง แต่เราไม่มีเครื่องมือ เราก็ต้องคอย ดันทีละนิดแล้วค่อยเช็คเวลาดูเอานะครับ สมมุติว่าวันหนึ่งมันเดินเร็วสัก5 นาทีอย่างเงี้ย เมื่อเราดันเข้ามาแล้ว เราก็ต้อง ดันไปทีละนิดแล้วก็มาจับเวลา ตั้งกับโทรศัพท์ตั้งกับนาฬิกาปกติของเราดูนะครับ ค่อยๆตั้งวันละ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ค่อยมาเช็คดูอีกทีหนึ่ง ขยับไปทีละนิดทีละนิดนะครับ อันนี้ก็จะแก้ปัญหาได้นะ อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานนะ สำหรับปัจจัยอื่นที่นาฬิกาเดินช้าเดินเร็วเนี่ย มันยังมีอีกหลายปัจจัยเหมือนกันนะครับ อันนี้เอาเป็นแค่ปัจจัยหลักที่เรา สามารถแก้ไขได้ล่วงหน้าก่อนนะ และอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราใช้กล้องส่องดูนะครับใย จากใยพวกนี้เขาจะมีช่องสเปซของเขาอยู่นะ ใยเขาจะไม่ติดกันนะครับ แต่ถ้าใยข้างในเนี่ยเขาติดกัน คล้ายๆเหมือนมีกาวติดหรือว่าอะไรเส้นใยเนี่ยเขาจะติดกันเนี่ยแสดงว่า นาฬิกาของเราเนี่ย ต้องไปสลาย คลื่นแม่เหล็กนะครับ อันนี้ต้องถึงมือช่างแล้วแหละ แต่ถ้าเราส่องดูแล้วนะ จากใยของเราเนี่ย ยังมีความห่างนะ ไม่ติดกันเป็นพืชนะครับ อันนี้เราก็สามารถค่อยๆแต่งได้นะ อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานนะครับ ถือว่าเอาไว้เรียนรู้แล้วกันนะ ถ้ามีโอกาสก็ลองใช้ดูนะครับ ว่าเราสามารถแก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะ สำหรับวันนี้สาระเร็วไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Talkie.